สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเทมสภกิจนะฮะกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการหยุดยาวนะฮะสี่วันเต็มเลย เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่วนใครที่อยู่บ้านนะฮะพักผ่อนนะฮะก่อนนอนมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับอ่ะย้ำอีกทีผมเทมสภกิจนะฮะต้องบอกเลยครับข่าวแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องวุ่นๆนะฮะของบ้านเมียมืออาชีพนะครับอย่างพี่ธัญญาธัญเรศนะครับกับนักศึกษาอคนนั้นครับ คือต้องบอกว่าพี่ธัญญาเนี่ยก็จบแล้วพูดเคลียร์ทุกอย่างพร้อมที่จะให้อภัยน้องด้วย แต่นักศึกษาอคนนั้นครับรู้สึกว่า จะไม่จบนะฮะยังมีการแขวะยังมีการแซะใน อินสตาแกรม เอ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมครับ
โลกโซเชียลยังคงลุกเป็นไฟให้ขาเผือกขาเมาส์ได้ทำงานกันทุกวัน กรณีการเปิดศึกระหว่างบ้านใหญ่ธัญญาธัญเรศกับบ้านเล็ก นักศึกษาอเพราะฝั่งน้องอที่กลับมาตั้งค่าอินสตาแกรมเป็นสาธารณะแล้ว รวมถึงรูปที่เคยซ่อนไว้ก็เริ่มดึงกลับมาให้เห็นกันเหมือนเดิม และยังเปิดคอมเมนต์ให้ทุกคนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกด้วย งานนี้ทัวร์ก็เลยลงหนักมากแห่ไปถล่มกันนับพันคอมเมนต์ค่ะอย่างเช่นสอบถามน้องออว่าไปทำจมูกที่คลินิกไหนจะได้ไม่ไปทำเพราะมันดูตลกแล้วก็ปลอมมาก งานนี้น้องออมไม่นิ่งเฉยตอบกลับแบบทันควันว่าทำที่ บี บี คลินิกซึ่งเป็นคลินิกของเมียหลวงลวงสังหารธัญญาธัญเรศนั่นเองเจอพาดพิงขนาดนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าองค์แม่ธัญญาจะว่ายังไงคงต้องรอติดตามมหากาพย์เรื่องนี้กันยาวๆค่ะและแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้บรรดาเมียๆทั้งหลายก็ชูป้ายขอเป็นทีมเมียหลวงเคียงข้างธัญญากันยกใหญ่รวมถึงสาวมั่นปุ้มปุ้ยพรทิพาภรรยาสุดแซ่บของหนุ่มกวินที่ยอมรับว่าอินจัดกับเรื่องนี้พร้อมเอ่ยปากสั่งสอนในโซเชียลว่าเป็นเมียน้อยไม่ควรมั่นหน้ามั่นโหนกว่าสวยนะคะสวยจริงต้องมีผัวเป็นของตัวเองจนชาวเน็ตแห่มากดไลค์รัวๆงานนี้สาวปุ้มปุ้ยยังย้ำว่าถ้าเป็นหนูล่ะก็ไม่ใจดีแบบพี่ธัญญาแน่ๆค่ะ
คือพี่ธัญญายังใจดีนะ ถ้าเป็นตัวปุ้ยเองอะคือตายกันไปข้างหนึ่งอืมตายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย คือคนไทยเนี่ยนิยมแบบมีมือที่สามกันเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของของโลกเลยดีกว่า ทีนี้เนี่ยพอเราเกิด พอเราเป็นเมียเนี่ยแล้วเราเกิดให้มันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นก็เท่ากับเรายอม เรายอมแล้วมันก็จะเป็นค่านิยมที่แบบต่อต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งปุ้ยแบบปุ้ยไม่โอเคเอาจริงถ้าเป็นตัวปุ้ยเองปุ้ยเลิก มันกลายเป็นเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีจิตสำนึกสักเท่าไหร่แล้วอะ คือเขาก็ดูไม่ไม่อายในจุดที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูสู้สู้สุดฤทธิ์ยังมีการแบบมาข่งมาแขวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาแขวะแบบบ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ควรน่ะ ควรควรสำนึก อืม ควรสำนึกค่ะ
ปุ้มปุ้ยยังแนะนำในฐานะสาวมั่นตัวแม่ว่าความมั่นใจในตัวเองถือเป็นสิ่งดีเพราะนั่นหมายความว่าเรารักตัวเองแต่ไม่ควรจะเอาความมั่นใจไปใช้ในทางที่ผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผิดศีลธรรมผิดลูกผิดเมียชาวบ้านยิ่งไม่สมควรใหญ่เลยละค่ะ
ไปที่อีกหนึ่งครอบครัวครับ บอกเลยว่าอบอุ่นมาก ๆ ครับ ครอบครัวนี้ฮะลีเดียสลันรัตน์นะครับ แล้วก็แมทธิวดีนครับ ขนาดว่ามีลูกสองคนยังดูหวานกันมากเลย ทีนี้เนี่ยเราก็สงสัยครับว่า เอ๊ะจะมีการเปิดอู่ปั๊มลูกคนที่ สาม หรือเปล่า ยังไงรอติดตามนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะฮะไปเรื่องนี้ดีกว่านะครับ มีเรื่องที่ทำให้ลีเดียสลันรัตน์เนี่ยตกใจหนักมากครับ เพราะว่าลูกชายอย่างน้องดีแลนนะฮะพลาดทำน้องสาวเดมี่ตกลงไปในสระน้ำเอ้าเป็นยังไงครับ
เพียงเสี้ยววินาทีแต่ก็ทำเอาใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างลีเดียสรันรัตน์และแมทธิวดีนหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลยล่ะค่ะ หลังลูกชายคนโตน้องดีแลนพลาดทำน้องสาวเดมี่ตกลงไปในสระน้ำโดยสาวลีเดียเผยว่าตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เมื่อเห็นคลิปก็ตกใจไม่น้อย ซึ่งก็เข้าใจได้ถึงอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น โชคดีที่สามีตั้งสติได้ไว้ค่ะ
แม่ไม่อยู่ <laughs> ก็พ่อเป็นวันนั้นพ่อพาไปเล่นน้ำค่ะ แล้วก็ก็เหมือน ดีแลนปกติเขาก็จะอุ้มน้องอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าวันนั้นมันมีอยู่ในอุ้มในสระน้ำเขาก็คงแบบวางน้องแล้วก็คิดว่าน้องคงจะนั่ง หรือคงจะแบบว่ายได้เพราะตัวเขาเองเขาก็ว่ายได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดเดมี่ลงไปเลย <laughs> เดียไม่เห็นในคลิป <laughs> ตอนนั่งตัดต่อถึงค่อยเห็นว่าอ้าวลูกจมลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พ่อเขาก็ไวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรแล้วดีที่เดมี่เขาไม่หายใจเข้าไปตอนแบบลงไปในน้ำก็แต่ก็ดีที่เขาเดมี่โอเคไม่สำลักน้ำพี่แมทเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วเขาก็เหมือนเขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงลูกในสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาเชื่อว่าการทำโทษการดุอะไรเยอะไปบางทีอาจจะสู้แบบการคุยด้วยเหตุผลอธิบายอะไรเงี้ยอาจจะ work กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องที่คุณสาสะกิดอยู่บ่อยๆ ว่าอยากจะมีลูกคนที่สามลีเดียย้ำชัดว่าไม่ใจอ่อนง่ายๆหรอกนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ happy กับการมีลูกสองคนแล้วล่ะค่ะ
ตลอดเวลา ตลอดเวลาจะอยากได้คนที่สามอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ไหว <laughs> ตอนนี้สองคนกำลังดี เพราะว่าอย่างดีแลนก็ไปกับพ่อได้เดก็ดูเดมี่ได้ก็คือแบบคนละคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าครบแล้วด้วยชายหญิงก็กำลังแบบเออเลี้ยงเขาอย่างมีคุณภาพได้ แต่ว่าถ้ามีเยอะๆอะไรเงี้ยแบบสามสี่คนอย่างที่เขาอยากมีเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกว่าหนึ่งร่างกายไม่ไหว <laughs> ร่างเราไม่ไหวด้วยแล้วสองคือแบบเราจะแบ่งความรักยังไงเลี้ยงไงให้เขาแบบโตขึ้นมาเป็นคนที่แบบมีคุณภาพอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากมีสี่แล้วเสร็จเดียบอก no way เขาก็บอกว่างั้นขอสามเดียก็บอก no way <laughs> ขอสองอะไรเงี้ยแต่ก็ค่ะ
ส่วนเรื่องงานที่ยูทูบเบอร์หยาดพิรุณนำเพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับไป cover จนเป็นกระแสขึ้นมา สาวลีเดียเอ่ยปากชมหยาดพิรุณที่เก่งในการ create และยังได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันอีกด้วยค่ะ
เออหรือเออหรือ <laughs> ดังเลยนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โห ไปดู YouTube มาเป็นการ featuring ที่สุดยอดมากเลยนะครับ เอ้า ไปอีกหนึ่งคู่ดีกว่านะครับ เป็นคู่แม่ลูกสายฮาครับ แม่แพทณปภาแล้วก็น้องเรซซิ่งนั่นเองนะครับ มีเรื่องที่ทำให้แม่แพทเนี่ยต้อง ออกอาการขำหนักมากนะครับ เพราะว่าน้องเรซซิ่งเนี่ยนะฮะออกอาการเขินสุดๆไปเลยนะครับ แต่ไม่ได้เขินผู้หญิงฮะเป็นเขินหนุ่มหล่ออย่างมาริโอเมาเลอร์ครับคุณเออยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องผมเชื่อว่าหลายบ้านน่าจะเป็นนะฮะกับการพูดคำหยาบนะครับคือต้องเข้าใจนะเวลาแบบมีเพื่อนสนิทมาบ้าน หรือว่าไปเจอกับเพื่อนสนิทมันก็ต้องมีการพูดคำหยาบบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอลูกอยู่ในวัยเติบโตนะครับวัยช่างจดช่างจำเนี่ยแม่แพทจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงเดี๋ยวไปฟังครับ
ความเฮฮา entertain และเข้าถึงง่ายเป็น character ที่เด่นชัดของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แพทณปภา พิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงไปซะแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะมุกตลกที่เล่นกับเพื่อน และการเมาส์สนุกปากที่บางครั้งก็มีหลุดคำหยาบออกมาบ้าง ซึ่งแม่แพทยอมรับนะคะว่าไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ แต่เลือกที่จะสอนลูกชายน้องเรซซิ่งวัยสามขวบครึ่งด้วยความเข้าใจค่ะ
พูดตรงๆมันยากมากที่จะแบบว่า เออฉันขอนะแกแบบว่าเพื่อนก็บอกอุ้ยดัดจริต อะไรอ่ะคือมันก็เป็นตัวเขาพูดกันมาตั้งแต่ก่อนมีลูกพอมีลูกปุ๊บก็ เออถ้าถ้าอยู่ต่อหน้าลูกช่วยพูดแบบอะไรเพื่อนก็ โอ้ถ้ายุ่งวุ่นวายมากก็ไม่ต้องเจอกันเลยไหมเราสอนเขาได้เพชรเชื่อว่าเขารู้เพราะตั้งแต่สามขวบครึ่งมาเขาไม่มีคำหยาบเลยเพราะเราบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้อันนี้ไม่ดีเราก็จะบอกเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เมื่อถามถึงภาพที่แม่แพทโพสต์รูปหมู่ร่วมเฟรมลูกชายและพระเอกคนดังมาริโอเมาเลอร์ที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับขำกักเพราะลูกชายน้องเรซซิ่งเนี่ยสิเขินมาริโอแบบเสียอาการ งานนี้คุณแม่แพทก็อดแซวลูกชายไม่ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยโอ้ยย้วยแบบว่าเสียทรงเสียทรงเลยจ้า
อาการนางเป็นยังไงวันนั้นที่เจอแบบพี่โอมา
พี่โอก็คือเหมือนว่าเขาอาจจะไม่คุ้นแล้วก็แบบคงรู้สึกว่าพี่โอแบบ เออแบบว่าตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า เออเขินทำไมต้องให้ฉันมาถ่ายรูปยิ้มมุมปากตลอดปากเจ่อตลอดอะไรอย่างเงี้ยบอกเออเสียอาการแล้วลูกพี่โออยากถ่ายกับเลส เรื่องราวของภาพ เลสบอกต้องมีแม่ จึงจริงๆโอไม่ได้อยากถ่ายกับแม่มันเลยก็เลยกลายเป็นว่าอ้ายอ้ายครอบครัวใหม่ happy จ้ะ
ส่วนลูกชายที่มักจะมีมุมหวานๆแม่แพทเขาก็ no สน no care เพราะยุคใหม่แล้วก็เลยเปิดกว้างพร้อมยินดีเปิดรับทุกสิ่งที่ลูกจะเลือกค่ะ
เป็นผมผมเจอมาริโอผมก็เขินเหมือนกันนะฮะ <laughs> อ่ะมาต่อที่เรื่องดีๆ ดีกว่านะครับก้าวสู่ปีที่ สิบแปด แล้วเรามีกิจกรรมพิเศษครับ Nine Entertain Birthday Party ครับคอนเสิร์ต Exclusive นะครับที่พร้อมส่งตรงความสนุกแบบสดๆ เลยนะครับ ผ่านการไลฟ์ Facebook Fanpage Nine Entertain นะครับและทาง YouTube NineEntertain Official รวมไปถึงแอปพลิเคชันใหม่ด้วย Nine Entertain ในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ ทุ่มนะครับที่สตูดิโออสมทนะครับพบกับการแสดงสดนะฮะของเหล่าศิลปินนะครับที่มาร่วมมอบความสนุกสนานมากมายเลยได้แก่แอลลี่ One Day Day One Project นะครับรุจสุภรุตครับ ฟุกไอน้ำ พันช์วรการ เอ็มอัตพล คัลเลอร์พิชนะฮะมินส์นะครับมีแหนมรณเดช บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท คู่จิ้นสุดฟินอย่างมิวกลัฟนะครับ คริส สิงโต และก็ยังมี Sweat สิบหก ซินคชา สล็อตแมชชีน ส้มมาลีซูเปอร์บอย เดอะพาร์กินสัน และวงมีน โอ้โห <laughs> ศิลปินเยอะขนาดนี้ครับ ถ้าอยากมาร่วมงานมาได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้ฮะ แต่งานนี้เนี่ยรับเพียง ห้าสิบ คนเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมนะฮะแล้วทำยังไงจะมาร่วมงานได้อันดับแรกเลยครับ โหลดแอปพลิเคชัน Nine Entertain มาก่อนฮะ กดลงทะเบียนตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งเมื่อ Register ทุกท่านจะได้รับหัวใจคนละ หนึ่งร้อย ดวงนะครับ และทุกๆการเข้าชมหรือร่วมสนุกในแอปเนี่ยก็จะได้รับหัวใจเพื่อเก็บสะสมนะฮะครบ แปดร้อย ดวงปุ๊บเนี่ยก็สามารถนำมาแลกบัตรเข้างานนะครับ เราจะเปิดให้แลกบัตรพร้อมกันเที่ยงตรงนะครับ วันที่ สิบห้า กันยายนนี้ บอกเลยว่างานนี้เนี่ย แลกก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ เออ โอ้โห สิบแปด ปีนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มสุดๆเลยนะ กับงานนี้ครับ Nine Entertain Birthday Party นั่นเอง อ่ะอย่าลืมดาวน์โหลดด้วยกันนะฮะกับแอปพลิเคชัน Nine Entertain นะครับ ส่วนตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรออยู่ครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าใครอยู่บ้านก็เปิดมาที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ได้นะครับ กับการอัปเดตข่าวบันเทิงของ Nine Entertain Weekend สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยนะฮะกับ Nine Entertain นะครับค่ำคืนนี้ขอบคุณชุดพิธีกรของเทมครับ Mango และบีกันโคลสนะครับราตรีสวัสดิ์ฮะ